สวยนะพญานาคสวยมาก สวยงาม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาวป้อม จะพามาวัดเนาะ เรามาทำบุญตักบาตรวันที่แปดเดือนแปดนะจ๊ะ วันนี้เขามี งานประเพณี อ่าอะไรนะ เดี๋ยวหล่อเทียนเข้าพรรษาเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในอาจจะไม่ได้ติดคนทั้งหมดเนาะ เข้าไปดูบรรยากาศกันเนาะสวัสดีค่ะ
เนาะไปเป็นนม
สวัสดีค่ะพี่ย่า
สวัสดีจ้า
อนุมาอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
จ้า สาธุจ้า อ่ะ
วันนี้วัน หล่อเทียนเข้าพรรษาเนาะ
จ้า
ค่ะหล่อเทียนเข้าพรรษาค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย เนาะ ก็จะมีที่หล่อเทียนเนาะ อันนี้คือหม้อ คือคนที่เข้ามาก็จะใส่ชื่อปักชื่อใส่นะแล้วใส่ในหม้อเนาะ แล้วก็เอามาหล่อเทียน เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไฟแล้วก็หล่อเทียนนะจ๊ะนี่คือเทียน อันนี้เทียนเงินนะเพื่อนๆ อันนี้เทียนทองเนาะ ที่เยอรมันก็มีนะเพื่อนๆเนาะพิธีเนาะ สวัสดีค่ะนี่คุณแม่นะคะ คุณแม่ทำส้มตำนะคะ เป็นโรงทานนะคะ ทำส้มตำโรงทานค่ะ
มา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 ไหลมาเทมา เปิดหน้าหน่อย
อืม อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้
มันนี่เขาสวยสิได้ไหนได้นี่เจ็บ หรือเออไปเอาอีก เราเข่ากันบัด มีเข่าบ่ลูก โอ้ แม่ก็เอามา
อาจารย์เจด้วยค่ะ
Vielleicht fehlt uns aber auch dem Verständnis, das Empfinden dafür. Die Frauen finden das gar nicht mehr schön. Richtig. Richtig, das, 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 das kannst du ja gar nicht. Ja. Guck mal, der Teig.
เหลือเทียนเราไม่มีที่ เอาเอาเทียนขาวมาใส่อีก
อันนี้หล่อได้เลยใช่ป่ะป่ะ
ได้เลย
เขาเขาให้เท่าไหร่ตักสามกระบวยเหรอ
แล้วแต่
ฮะ เจ้าอ่ะ มาคือกัน
เรา เทียนเราก็จะได้น้อยลงนะ
จะทำยังไงเนี่ย หล่อเทียนนะคะหล่อเทียน หล่อเทียนเข้าพรรษา
อันนี้เทียนทอง
เทียนทอง
เทียนเงินอยู่ไหนเทียนเงิน
เทียนเงินเทียนเงินเมื่อกี้ที่สาวป้อมใส่ไปนะคะ ตรงนี้เทียนเป็นเทียนเงินเนาะ นะ นี่ป้าออนกำลังใส่หล่อเทียนนะจ๊ะ ป้าออนลองสาธิตให้ดูหน่อยซิว่าเขาหล่อเทียนยังไง
เขาก็ มีเทียนเทียนแบบเราเราก็มาใส่หม้อ
มาใส่หม้อนะ
ให้มันละลายแล้วเราก็
อธิษฐานเนาะเพราะว่าเทียน
ใช่
เพราะว่าเทียนมันจะอยู่กับพระทั้งเดือนเนาะสมัยก่อนเราไม่มีไฟ ก็ต้องมีเทียนเนาะ
ไม่ได้จุดเทียน
อันนี้คือเทียนทองนะเพื่อน
อันนี้นี่คือตัวแบบเทียน
ๆเอ่ออันนี้คือที่หล่อที่หล่อเทียนเนาะที่หล่อเทียน ถ้าเทียนออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นปะเทียนเห็นไหม
อันนี้เขาหล่อเสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้วหล่อเสร็จแล้วเนาะ เนาะ ให้ดูกันเนาะ
แล้วก็ทั้งเป็นโรงทาน ทั้ง ที่หล่อเทียนด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณโยมเดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจเอาตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวว่าตามอีก
Vielleicht fehlt uns aber auch das Verständnis, das Empfinden dafür. Die Frauen finden das gar nicht mehr schön. Ach, mega nein, mega gut finde ich.